ส่วนช่วงนี้ไปดูการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้างนะครับมีการจับกุมยาเสพติดจำนวนกว่า1ล้านเม็ดทีเดียวส่วนภาพการจับกุมจะเป็นยังไงไปดูภาพกันก่อนเลยครับ นี่แหละครับเป็นภาพขณะที่ตำรวจชุดสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดนะครับร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับสกัดจับรถตู้กลางถนนสาย 333 บ้านไร่ด่านช้างครับบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับที่ตลาดด่านช้างโดยควบคุมตัวคนขับแล้วก็พวกได้4คนนะครับจากนั้นก็นำรถตู้ไปที่สภ.ด่านช้างเพื่อตรวจค้นอย่างละเอียดก่อนจะพบของกลางเป็นยาบ้าซุกซ่อนอยู่ที่ใต้หลังคารถจำนวน1,40,000 เม็ดครับเบื้องต้นผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนขับรับสารภาพนะครับร่วมกับเพื่อน4คนรับจ้างขนยาบ้ามาครับจากในพื้นที่ของอำเภอเวียงแก่นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็จะนำไปส่งที่จังหวัดสตูลโดยการทำครั้งนี้ทำเป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อครับเนื่องจากว่าได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของแก๊งค้ายากลุ่มนี้มานานแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลเพื่อจะจับกุมผู้ร่วมคดีมาดำเนินการต่อไปนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ